สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดสวยอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากบางรักนะคะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า สะพานตากสินนะคะ นั่นก็คือวัดยานนาวาค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ องค์เสมือนจริงนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งการค้าไทยนะคะ หรือเจ้าสัวถุงแดงค่ะ มาก็ตรงกับวันที่เขาแห่เทียนพรรษานะคะ เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชา สวัสดี วัดยานนาวาเป็นพระอารามหลวงนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาปฏิสังขรณ์โดยรัชกาลที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ องค์เสมือนจริงนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งการค้าไทยนะคะ หรือเจ้าสัวถุงแดงค่ะ ตึกใหญ่ๆสูงๆนั่นนะคะ ที่บอกว่าที่เป็นข่าวคึกโครมกันอยู่ในโซเชียลตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ตึกสตงถล่มนะคะ แล้วตึกนี้ก็ยังคงความแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินชมกันนะคะ เห็นเขาเดินกันไปตรงท่าน้ำนะคะ ตรงนี้คือหอพระไตรปิฎกนะคะ เฉลิมพระเกียรติ สองร้อย ปีนะคะ ปีพศสองพันสามร้อยสามสิบนะคะจุดเด่นนะคะของวัดยานนาวาก็เป็นรูปสำเภาจีนนะคะ ซึ่งมีพระเจดีย์นะคะ อยู่บนสำเภาจีนด้วยค่ะ จะสังเกตเห็นที่เรือนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของคนจีนนะคะ พวกหยินหยางอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจ เดินมาหลังเรือนะคะ จะพบกับพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ ว่าเปิดไหมคะ อันนี้คือทางด้านหลังของเรือนะคะ ที่มีเจดีย์ ด้านในก็อยู่ในช่วงที่ ปรับปรุงนะคะ แล้วก็สร้างศาลาเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งสี่ด้าน มีทั้งหมดสี่ศาลานะคะ วัดนี้อยู่ท่ามกลางความเจริญนะคะ ในกรุงเทพ พระอุโบสถนะคะ ที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ กับศาลเจ้าค่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้ด้านบนนะคะ ด้านบนเรือสำเภานะคะ ที่มีเจดีย์ค่ะ มาก็ตรงกับวันที่เขาแห่เทียนพรรษานะคะ เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดนะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชา วันนี้ก็เลยมีกิจกรรมแต่ละโรงเรียนนะคะ แห่เทียนพรรษาเข้าวัดกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนนี้วัดโรงเรียนวัดสุทธิหรือเปล่านะคะ มีรอยพระพุทธบาทจำลอง รวมถึงพระพุทธเจ้าฟ้าเทพพรหมลิขิตนะคะ เนื่องจากที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรายืนอยู่บนเรือนะคะ เรือสำเภา พื้นก็เลยจะเป็นลักษณะแอ่นนะคะ ตามรูปของเรือ ด้านหลังของวัดยานนาวานะคะ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าตากสินนะคะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ ด้านหน้าก็คือถนนเจริญกรุงนะคะ ที่เราเข้ามานะคะ เป็นด้านหน้า ติดกับถนนเจริญกรุงแห่เทียนพรรษานะคะ เข้าวัด เข้าวัดยานนาวานะคะ อันนี้โรงเรียนอะไรก็ไม่ทราบ วัดสุทธิหรือเปล่า ชมพูขาวเขียวนี้เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนอะไรเอ่ย วัดสุทธิวรารามหรือเปล่า วันนี้โชคดีนะคะ มาที่วัดยานนาวานะคะ เราเห็นเขาแห่เทียนเข้าพรรษากันด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วนะคะ ที่มาสักการะวัดยานนาวานะคะ มาที่พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะคะ สามารถขอพรความร่ำรวยความโชคดี แล้วก็ขอให้มีลูกนะคะ ใครที่มีลูกยากก็มาขอพรได้ที่นี่นะคะ รวมถึงคาถาร่ำรวยด้วยค่ะ เจ้าสัวถุงแดงนะคะ คืออีกนามหนึ่งที่ชาวจีนในสมัยโบราณนะคะ ให้สมัญญานามนะคะ เนื่องจากในสมัยของพระองค์ท่านมีการค้าการขายติดต่อกับชาวจีนเป็นส่วนมากนะคะ ตรงนี้เขียนไว้ว่า ยานนาวารัชกาลที่สาม มหาเจษฎาบดินทร์ ยานเอ๋ยยานนาวา สมเด็จมหาเจษฎาบดินทร์สยาม ทรงบรรทุกสินค้าสยามงาม ไปขายซื้อถึงเขตคามจีนประชา สู้ฝ่าคลื่นภัยนานาทุกสารทิศ เพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทยเจิดจ้า ทรงครองราชจักรีกษัตริยา จึงทรงสร้างเป็นยานนาวานุสาวรีย์ ด้านหน้าของหัวเรือนะคะ ก็มีพระพุทธรูปนะคะ อีกสององค์นะคะ